Live my dream 憧れはもう走り出してる。惹かれ合う限り Catch my wish Catch my wing 探していたね。さあ自分らしい色になれる空へ一緒に行こうよ。
อ่ะ มา อ่ะ มาแล้วครับ มา ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง animeบอล Tv ครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาพูดถึงว่าตู้ชิโรโกะ Summer มันควรเปิดไหม อ่า อ่ะ เรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับผม ก็ skill จะเป็นไง จะเป็นตัวอะไรยังไง มาดูไป ตอนอันนี้เป็นตู้ rerun นะ อ่ะ มาดู มาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม <coughs> สำหรับชิโรโกะ Summer ในรอบนี้นะครับผม ก็เป็นตัว dealer นะครับผม โจมตีเป็นสีฟ้าเกาะแดงนะครับผม เอาแค่โจมตีเกาะไม่เกี่ยวนะครับผม โอเค เป็น dealer ตำแหน่งแนวหลังนะครับผม อ่ะ skill อี เอ็กซ์ ครับผม ค่า base พื้นฐานมันดีไหมชิโรโกะ Summer ชิโรโกะ Summer มันสำหรับคนตีระดับหอ หรือว่า torment ขึ้นไปนะครับ เอาเอาจริง ตู้นี้มันต้องเปิดไหม ถ้าใครจริงจัง arena ควรเปิดนะ ถ้าใครไม่ได้จริงจังแบบ โอ้ไม่อยากเล่นจริงจัง arena ตู้นี้คุณต้องดูเพชรในกระเป๋าของคุณก่อน ถ้าคุณจะเปิดนะ คุณต้องดูเพชรก่อน ถ้าคุณไม่ดูเพชรเลยเนี่ย คุณมาเปิดเนี่ย ตู้อะไรจะรอคุณอยู่ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะทำคลิปออกมาให้อีกคลิปหนึ่งนะครับผม อ่ะ มาดู skill นะครับ ค่าคอสามนะครับผม อ่ะ skill อี เอ็กซ์ ค่าคอสาม ทำการโจมตี อ่ะ จะทำการลดเกราะ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ให้กับ ให้กับหนึ่งเป้าหมาย เป็นระยะ สามสิบ วินาที แล้วจะหลังจากนั้นจะทำการสร้างความเสียหาย หนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของในระยะชิโกะอยู่นะครับผม โอเคครับ <coughs> skill ต่อมา ถ้าเกิดเริ่ม อ่ะ อ่า skill ต่อมาครับ ถ้าเกิดเริ่มต้นนะครับผม ถ้าเกิดเริ่มเกม ชิโรโกะจะทำการเพิ่มค่าคีนะครับผม อ่า จะเพิ่มค่าคีนะครับ สองร้อยสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ให้ ให้ฝ่ายเรากับทุกคนอ่ะ หกสิบ วินาที ก็คืออยู่กันจบเกมอ่ะ จะทำการลดคอร์ส จะเพิ่ม จะเพิ่มค่าคีให้ สองร้อยสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็จะทำการ อ่า เป็นระยะเวลานะครับผม หกสิบ วินาที จะทำการลดค่าคอร์สสกิล อี เอ็กซ์ ให้หนึ่งอีกต่างหากนะครับผม skill นี้ดีไหม ดีนะ แต่มันก็ดีในเฉพาะ arena นะครับ ย้ำว่า arena หรือบอสเหมาะไหม ก็ได้ ไป พี วี พี ก็ได้นะครับผม ตู้นี้มันเป็นตู้ arena ใครเพชรไม่พอข้ามนะครับ ตู้นี้นะครับผม โอเคครับ skill ต่อมาครับ เพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเองนะครับผม อ่ะ skill ต่อมาทีเด็ดเลยครับ อาจจะทำการฟื้นฟูค่าคอร์สนะครับผม อ่า จะอาจจะอาจจะทำการเพิ่มฟื้นฟูค่าคอร์ส ยี่สิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ถ้าเกิดปลดปืน จะ จะได้พลังโจมตีที่สูงขึ้นนะครับผม หกร้อยเก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะใส่ อ่ะ การ การแกล้ง อ่ะ การแจ้งก็จะ จะชำนาญ ถ้า ถ้า ถ้าเราก็ปลดปืนสาม จะได้ชำนาญ เอส เอส ครับ ใส่แว่นนะครับ ตู้นี้ อ่ะ มาสรุปกันหน่อยนะครับ ว่าตู้นี้ควรจะเปิดไหมนะครับผม หลังจากนี้จะมีตู้อะไรรออยู่ ขอโทษนะครับ เสียงมันแปลกๆนะครับผม ไม่ได้รีวิวนานก็อย่างนี้แหละ โอเค อ่ะ มาดูสถานที่ของน้องก่อนนะครับ อ่ะ ในเมืองสีเหลือง กลางแจ้งสีเขียว ในอาคารสีแดง ซึ่งชิโรโกะไปทุกครั้งนะครับ ถ้ามี arena ที่ไหน ชิโรโกะอยู่ที่นั่น อ่ะ ตู้นี้ ตู้คุณต้องดูเพชรในกระเป๋าก่อนว่า ถ้าคุณเพชรน้อยต่ำกว่า สองหมื่น ผมแนะนำให้ข้าม ถึงมันจะเก่ง มันก็ไม่ได้ใช้งานบ่อย มันใช้บ่อยแต่เฉพาะ arena จริงๆ ปัจจุบันนี้มันก็ยังใช้ arena อยู่ ถ้าคุณไม่ได้จริงจัง arena เกินไปอ่ะ ผมแนะนำให้ข้ามนะครับผม อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวไปดูวิธีการใช้งานกันของน้องกันเลยนะครับผม ไป let's go แหม ทุกคนก็รู้อยู่ว่าชิชิโรโกะมันน่ารักอยู่แล้วอ่ะ อืม น้องแมว อ่ะ ไม่ใช่หมา ไม่ใช่แมว หมาตกน้ำนะครับผม โอเค ปะ เดี๋ยวขอหาโหมดก่อนนะครับ อ่ะ โหมดฟาร์มตังก็ได้ครับ เอาเป็นระดับ ขั้นเก้าแล้วกันเนาะ ผมขอจะไม่เอา damage จบเร็วนะครับผม โอเค คลิปนี้มันน่าจะนานหน่อยนะครับ โอเค เอาแค่นี้แหละ เดี๋ยวเปิดแอนิเมชันให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวตัดกัน เดี๋ยวตัดไปในเกมเลยแล้วกันเนาะ ไป let's go อ่ะ โอ๊ย ขอโทษครับ ลืมเปิดเสียง โอเค ลืมเปิดเสียงในเกมให้ครับ ผมขอเอาเสียงเบาๆแล้วกันเนาะ โอเค ขอโทษที่ให้รอครับ อ่า เห็นไหม เริ่มต้นมาน้องแกจะลดคอร์สให้เลยนะครับผม อ่า เนี่ยครับ ระยะของชิโรโกะนะครับผม ก็ เนี่ย มัน มันได้แค่เป้าหมายเดียว ผมแนะนำว่า เนี่ย อ่า มาดูแอนิเมชันของน้องที่จะใช้กันเลยนะครับผม ไป ลุยกันเลย นี่ก็จะประมาณนี้ครับ แล้ว อ่า ทุกคนสังเกตเห็นอะไรไหม ไม่ทับกับเชโรโน่นะครับผม skill ไม่ทับนะ โอเคไหม เชโรโน่ก็ได้ค่าคออยู่ โอเค จบ รายงานรีวิวก็จะประมาณนี้แหละ ก็ ก็จะประมาณนี้ อืม โอเคนะครับผม อ่ะ มาดูคะแนนความน่าเปิดของน้องชิโรโกะกันหน่อยดีกว่านะครับผม ไป เดี๋ยวเราไปสรุป เดี๋ยวเราตามไปสรุปคะแนนกันเลยนะครับผม โอเค เรามาสรุปคะแนนของชิโรโกะ Summer หน่อยนะครับผม ชิโรโกะ Summer ผมให้คะแนนอยู่ที่ประมาณ ตอนเซกา Summer ผมรีวิวไปแล้วนะ ตอนเซกา Summer ผมให้อยู่ประมาณ อืม หก หกเต็มสิบ แต่ชิโรโกะจะขยับเพิ่มมาหน่อย แปดเต็มสิบครับ เพราะว่าการใช้งานก็เยอะก็ดี ไม่ใช่ตู้ limited หก นะครับผม ผมว่าจะให้เก้าเนี่ย แต่ผมให้แปดพอนะครับ ผมให้แปดเต็มสิบพอ โอเค ตู้นี้ ต้องดูเพชรในกระเป๋าตัวเองนะครับ ว่าควรเปิดไหม โอเคครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ anime บอล Tv ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวขอไปดู <laughs> กำลังดูเรื่องนี้อยู่เลยนะครับผม เรื่อง เอ่อ อ่ะ Idol Master Sunshine อยู่นะครับ โอเคครับ ผมขอไปดูก่อนนะครับ โอเคครับ เอาไว้เจอกันกันคลิปหน้า จะเป็นคลิปอะไรนั้น ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ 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 กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม โอเคครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
虹の先へ真っ白な地図を広げて、まだ知らない笑顔を探しにこう。光集い新たな空、出会いが未来で待ってる。描いていこうこの場所から輝きのプロローグ。